สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Redmi Note 9 Pro มือถือที่จัดเต็มกับสเปค Snapdragon 720G แบต 5,200 มิลลิแอมป์กับการเคาะราคาเริ่มต้นเพียง 5,500 บาท ส่วนรุ่นนี้จะมีจุดเด่นอย่างอื่นที่น่าสนใจมากแค่ไหนนั้น กับผมนายแฟมไปดูคลิปวิดีโอกันเลยครับ Let's go! เริ่มต้นกันตามสเต็ปครับ หลายๆ คนน่าจะรู้จักซีรีส์ Redmi Note Series กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วครับ เริ่มต้นจากตัว Redmi Note 8 ตอนนี้ก็ก้าวเข้าสู่ Redmi Note 9 Series แล้วครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่าหลายๆ คนเนี่ยจับตามองรุ่นนี้มากครับ เพราะว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยที่หลุดสเปคออกมาซะหลายๆ คนเนี่ยรู้สึกอยากจะได้ไม่แพ้กับ Realme Series ที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้ที่ต้องบอกว่ารุ่นนั้นกระแสตอบรับเนี่ยดีมากครับ แล้วก็เปิดตัวในไทยแล้วเรียบร้อย แต่ราคาแอบผิดหวังนิดนึง ซึ่งในรอบนี้ครับ Redmi ก็ทำการใหญ่เหมือนกันครับ ไม่แพ้กับ Realme เลยครับ คู่แข่งกันตลอดกาลครับ ในรอบนี้ Redmi Note 9 Pro ครับ มากับสเปคที่จัดเต็มในราคาที่จับต้องได้ และไม่ได้ขนมาแค่ตัว Redmi Note 9 Pro เท่านั้นครับ ยังรวมไปถึง Redmi Note 9 Pro Max ด้วยครับที่จัดเต็มในเรื่องของกล้องมากขึ้น และการดีไซน์ที่เปลี่ยนรูปแบบใหม่ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ควรรู้ Redmi Note 9 Pro กันก่อนเลยดีกว่าครับ ส่วน Pro Max เดี๋ยวเราทำอีกคลิปหนึ่งไปดูกันได้เลยครับ เริ่มต้นที่สเปคหน้าจอครับ รุ่นนี้ขนาดจะอยู่ที่ 6.67 นิ้ว ความละเอียดหน้าจอจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชีตหน้าจอเป็น IPS LCD พร้อมครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 5 ครับ แอบรู้สึกว่าหน้าจอทาง Realme จะมีดีกว่า ส่วนในเรื่องรูปทรงการดีไซน์พอร์ตจะเป็นพอร์ต USB-C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 ยังมีมาให้เหมือนเดิม น้ำหนักตัวเครื่องจะอยู่ที่ราวประมาณ 209 กรัมครับ ซิมเป็นแบบ Triple Slot ครับ สามารถเลือกใส่ซิมได้ 2 ซิม แล้วก็ใส่ Micro SD card เพิ่มได้ครับ ส่วนมาดูที่การดีไซน์รุ่นนี้ก็จะดีไซน์ที่เป็นรูปแบบใหม่แล้วนะครับ เป็นแบบเจาะรูไว้มุมตรงกลางเลยครับ ลักษณะเดียวกันกับ Samsung Galaxy A Series อย่าง A71 แล้วก็ A51 เลยครับ แต่ด้วยความที่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะได้อัตราส่วนหน้าจอที่ถือว่าโอเคมากครับ 20:9 และก็อย่างที่เราบอกว่ารุ่นนี้จะครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 5 ครับ ซึ่งจะครอบทับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังตัวเครื่องด้วยครับ และก็รวมไปถึงกล้องหลังของตัวเครื่องด้วยนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าทนทานต่อการขีดข่วนได้เป็นอย่างดีมากๆ นี่คือจุดเด่นของรุ่นนี้เลยครับ ส่วนเพิ่มเติมการใช้งานรุ่นนี้จะมีระบบสแกนลายนิ้วมือข้างตัวเครื่องครับที่ปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง ส่วนมาดูในเรื่องของการทำงานครับ Redmi Note 9 Pro รุ่นนี้จะพร้อมรันด้วย Android 10 ครับ แล้วก็ครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชัน11 CPU ครับเลือกใช้เป็นตัวแรงเลยครับ Snapdragon 720G Octa Core ผลิตด้วยสถาปัตยกรรม 8 นาโนเมตร ความเร็วจะอยู่ที่ 2.3 กิกะเฮิรตซ์และมาพร้อมกับ GPU เป็น Adreno 618 ในด้านความเร็วด้านการใช้งานหรือการเล่นเกมครับอันนี้ต้องยอมรับว่ารุ่นนี้ทำได้ดีอยู่แล้วครับในงบประมาณนี้เนี่ยเอาง่ายๆตรงๆเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากคือถ้าเทียบกับรุ่นที่อยู่ใน rate ราคาใกล้เคียงกันก็จะมีตัว Realme 6 แล้วก็ 6 Pro ซึ่ง 6 Pro เนี่ยเปิดตัวในไทยเนี่ยงบหมื่นกว่าบาทแต่ถ้ารุ่นนี้เปิดตัวในไทยสัก 7-8,000 บาทเนี่ยแน่นอนว่าคุ้มกว่าตัว Realme 6 อยู่แล้วครับแต่คุณก็จะไม่ได้ในเรื่องของหน้าจอที่ดูดีกว่ากล้องหลังที่โหดกว่าอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนชอบไม่ชอบไม่เหมือนกันนั่นเองครับหรือถ้าเทียบในงบประมาณใกล้เคียงกันอย่าง Realme 6 ครับตัวนี้ก็จะมีความดีงามมากกว่าตรงที่ว่าการจัดการระบายความร้อนก็จะดีกว่าตัว CPU ของทาง Realme 6 นะครับที่อยู่ในงบเดียวกันแต่ว่าความเร็วเนี่ย Realme 6 เหนือกว่าอยู่แล้วครับแต่จริงๆเดี๋ยวผมจะทำคลิป VS ให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันครับ VS ทุกอย่างเลยว่ารุ่นไหนซื้อไปคุ้มที่สุดทีนี้ครับเรามาดูกันที่ในเรื่องของกล้องกันบ้างครับโดยรุ่นนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด4ตัวครับตัว main หลัก 48 ล้านพิกเซลครับรูแสงอยู่ที่ f 1.8 บวกมากับเลนส์ Ultra Wide ครับเลนส์มุมกว้าง 8 ล้านพิกเซลเลนส์ macro เลนส์ถ่ายและใกล้ๆครับตัวนี้ 2 ล้านพิกเซลและก็ Depth Sensor ครับชัดลึกและก็ชัดตื้นถ่ายละลายหลังตัวนี้อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนในโหมดวิดีโอสามารถถ่ายสูงสุดได้ 4K 30 frame rate เลยทีเดียวครับจุดเด่นของรุ่นนี้ก็จะมีความที่อาจจะสว่างมากกว่าตัว Redmi Note 8 นะครับที่เป็น 48 ล้านเหมือนกันนะครับลักษณะของกล้องเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากครับ UI ต่างๆก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างแต่โดยรวมๆถือว่าคุ้มค่าไม่เบาครับถ้าเทียบกับการที่ให้ CPU มาระดับนี้ส่วนมาดูในกล้องหน้าครับรุ่นนี้จะกล้องหน้าอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลครับเป็นเลนส์ปกตินะครับก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากครับก็จะมีโหมดต่างๆให้เราเล่นปกติครับเลนส์ bokeh นะครับถ่ายให้เนียนมากขึ้นซอฟต์แวร์เขาก็จะปรับให้ดีมากขึ้นแต่ถ้าใครที่อยากจะเน้นกล้องจริงทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังครับและอยากจะได้ Redmi Note 9 Series ก็ขยับไปตัว Redmi Note 9 Pro Max เลยครับตัวนี้ก็จะจัดเต็มมากกว่าและทีนี้เรามาดูในเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับแบตอึดมากครับ 5,200 มิลลิแอมป์พร้อม fast charge อีกถึง 18 วัตต์กันเลยทีเดียวโดยมีความเคลมมาด้วยนะครับว่า 5,200 มิลลิแอมป์ของตัวเองเนี่ยสามารถเล่นเกมนะครับ PUBG Mobile ได้ถึง 11 ชั่วโมงติดต่อกันเลยทีเดียวครับนี่คือจุดเด่นของรุ่นนี้เลยหรือการที่ standby ตัวเครื่องไว้ตลอดเนี่ยสามารถอยู่ได้ถึง 20.5 วันเลยทีเดียวครับโอ้โหมีความจุด5ด้วยนะฮะนี่แหละครับคือจุดเด่นของรุ่นนี้เลยครับกับเรื่องของแบตเตอรี่ส่วนมาดูที่ในเรื่องของการจัดจำหน่ายครับรุ่นนี้ครับจะมีสีเราเลือกอยู่ทั้งหมด3สีครับก็คือสีฟ้า Aurora Blue สีขาวนะครับ Glacier White สีดำนะครับ Interstellar Black โดย Redmi Note 9 Pro ครับจะแบ่งขายทั้งหมด 2 รุ่นครับก็คือตัว RAM 4 GB ROM 64 ครับตัว RAM เนี่ยจะเป็นมาตรฐาน LPDDR4X นะครับส่วนตัว ROM เนี่ยจะเป็นแบบ UFS 2.1 ครับแน่นอนว่าความเสถียรก็จะมีมากในระดับหนึ่งส่วนในเรื่องของราคาครับ4 GB 64 GB จะอยู่ที่ราวประมาณ 5,500 บาท ส่วนในตัว6 กิกรอม 128 กิกครับ ตัวนี้ขยับขึ้นมาอยู่ที่ 6,800 บาทนั่นเองครับ โดยรุ่นนี้ครับเปิดวางขายในประเทศอินเดียแล้วเรียบร้อยครับ ส่วนคาดว่าจะเข้าไทยไหมแน่นอนว่าอาจจะมีโอกาสเข้าไทยส่วนใน rate ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันไปเรื่อยๆแล้วกันครับ เดี๋ยวจะมีอัปเดตเข้ามาให้ดูเรื่อยๆนะครับ สามารถติดตามได้ที่แถบชุมชนของ YouTube หรือเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage ของ ZZT I ZIXZESTER กันได้เลยครับ และอัปเดตข่าวสารใหม่ๆตลอดเวลาได้ที่ www.zixzester.com และถ้าหากใครอยากจะติดตามข่าวสารมือถือที่เปิดตัวมาใหม่กับสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อกดปุ่มติดตาม และก็กดรูปกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆกันด้วยแล้วกันครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และก็กดแชร์กันด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนครับ บ๊ายบาย